มาจ้า วันนี้ครัวแล้วแต่จุ๋มจะมาทำ ตอนแรกจะทำไก่ต้มน้ำปลาเพราะว่าดูคลิปแม่น้องเรนนี่เรนโบว์ทำไก่ต้มน้ำปลานะเราก็อยากกิน แต่เราก็อยากกินตีนไก่ด้วย ก็เลยอยากเปลี่ยนเมนูเป็นต้มแซ่บ แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาเป็นต้มอะไรทุกคนรอดูนะ นี่ เราชอบกินเลือดไก่นะ แล้วก็ตีนไก่ เอาตีนไก่กับเลือดไปต้มก่อนเพราะว่าอ๋อ อีน่องไก่ใหญ่ๆอ่ะ ฟิตไว้อะยังไม่หายแข็งเลยต้องแช่น้ำไว้ก่อนเอามาต้มทีหลัง นี่ พอต้มรวมกันแล้วก็ช้อนน้ำออกนะ นี่แล้วเราก็เอาไก่ไปล้างรอบนึงแล้วก็มาเติมน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้เรายังไม่ใส่เลือดนะ เพราะว่าเรากลัวเลือดจะเค็มตอนที่เราปรุง เลือดเอาไว้ใส่ตอนแบบจะกินอีกรอบนึงอะถึงจะใส่ แต่เราต้มสุกแล้วไง นี่เราก็ใส่ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสปรุงรส อาจจะใส่ซีอิ๊วขาวด้วยแต่ว่ามันไปซ้ำกับซอสปรุงรสเรานะ เดี๋ยวมันจะเค็ม
ต้มน้ำปลายังไง
แล้วก็น้ำปลาโลโซเดียมค่ะ
หวาน
แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อน แล้วก็ผงนัวนะ หนึ่งช้อนช้อนเล็กนะไม่ใช่ช้อนใหญ่ แล้วก็เคเลเคเลเคเลแล้วก็จะเอาไปใส่ในหม้อ เห็นไหมในหม้อนี้ไม่มีเลือดนะ นี่ เพราะว่าเลือดเราจะมาใส่ทีหลัง ตอนจะกินละ น้ำล้างถ้วยลงไป แล้วเราก็ต้มไว้สามสิบนาทีนะ ดู นี่ ตอนใกล้จะกินเราก็จะมาใส่เลือดนะ ดูสีนะ มันไม่ใช่ มันจะกึ่งกึ่งต้มน้ำปลาแหละ แต่ว่าเรากินกับน้ำพริกที่เจ๊เทียมทำไก่นึ่งรอบที่แล้วอะน้ำพริกเจ๊เทียมอร่อยมาก เราก็เลยเอาไก่เนี้ยไปกินกับ น้ำจิ้มเจ๊เทียม
มาแล้วจ้ากล้วย
แซ่บสุดๆ นี่ของหวานเราก็จะเป็นกล้วยปิ้ง กล้วยอบลมร้อน อร่อยมาก กล้วยน้ำว้าหวานมาก อ่ะ พากไป เสร็จแล้ว ดู จิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมาก ไปกินกันเลย